You better love me again. You better love me again.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพียงพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano อยู่กับเว็บ uplay เจ็ดแปดเก้านะเป็นเว็บเดียวเว็บเดียวที่โนเล่นเป็นประจำนะครับผมแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของ Lucky Time นะ เฮียก็อยู่กับเกม Guardian Ice of Fire นะก็ ไม่รู้มันอ่าน Guardian of Ice Fire หรือว่า Ice of Fire ก็กินเกมผู้พิทักษ์ แข่งไฟและน้ำแข็งนั่นเองนะก็กับช่วงเวลา Lucky Time นะมา ไม่อยากพูดเยอะครับมีทุนอยู่สี่ร้อยนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยว เอา bet ที่แล้วนะไปอุ่นเครื่องเลยแล้วกันนะ น่าจะอยู่ที่ bet ห้าบาทยาวๆเลยนะ ถ้าไม่มีอะไร มาแบบบันดลบันดาลใจให้ขึ้น bet นะคุณดูนะ ก็สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปไปแล้วเดี๋ยวฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับคลิปช่องของเฮียด้วยนะเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็ add เข้ามาได้เลยนะ ฟรีนะผมฟรีไม่มีค่าสมัครนะ มาจบแล้ว ไม่ได้อะไรเลย แค่มาโฉบมาฉวยรอบหนึ่งนะเดี๋ยว ไป bet ห้าบาทนี่แหละมา ยาวๆเลยครับห้าสิบรอบนะคุณดูนะ ก็ช่วงนี้ ถ้าเฮีย เห็นเฮียลงคลิปแบบ เอ้ยทำไมลงคลิปแต่เกมแบบ ซ้ำๆเดิมๆก็ช่วยแนะนำหน่อยนะ หรือว่าคอมเมนต์ เข้ามาก็ได้นะเพราะว่า บางทีเฮียก็ตันนะคุณดูนะ แล้วคนดูส่วนใหญ่ก็ขอมาแบบกับเกมที่แบบว่า ซ้ำๆเดิมๆอ่ะอยากดูอีกรอบว่าเฮียจะฟุกหรือเปล่าอ่ะอยากดูอีกรอบจะฟุกหรือเปล่าอยากดูก็จัดให้อยากดูก็จัดให้ มันก็เลยวนวนอยู่แบบนี้นะคุณดูนะ <laughs> ก็อยากให้เฮียเล่นเกมอะไรใหม่ๆที่เฮียไม่เคยเล่นอะไรเงี้ยเอ้ยไม่เคยเห็นในช่องเฮียมีเกมนี้เลยของจากค่าย pg นะก็ คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวเฮียจัดให้เลยนะ ทุนเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์มาเทคนิคเลยไอ้ คอมเมนต์เทคนิคมาด้วยยิ่งดีเลยนะคุณดูนะ จะได้แบบแจ่มๆหน่อยงัดเทคนิคคนดูมาใช้บ้าง เพื่อจะแตกหมื่นแบบคนดูนะ <laughs> คนดูก็พากันแตกหมื่นนะมีเฮียอยู่คนเดียวแตกร้อย แต่เป็นไรไรครับ เฮียมันก็ไม่ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้นะ เรามันนักปั้นทำทุนนะเราไม่ใช่ นักปั้นหวังรวยนะคุณดูนะ <laughs> โอ้โหผ่านไป สามสิบรอบแล้วคนดูอื้อหือ น่าจะแห้งว่ะผมว่า แค่นี้ได้ต้องปั่นเองนะเดี๋ยวผมจะปั่นเองนะเขาดูนะ อู้เหลือร้อยกว่าบาทจากสี่ร้อย มา scatter ไปไหนหมด ฟรีสปินมาดิ เห็นมันฉาบฉวยหลายรอบแล้วนะ บกบกบก อู้สองตัวว่ะเอ้ยได้คูณมาได้เท่าไหร่วะเนี่ยเออได้มาหน่อยห้าสิบสี่บาท ยังดีไวเข้าได้คูณมานะ ที สักทีนึงไปไหนวะ ไปไหนหมดวะ ผมต้องสวดมนต์ก่อนนะคนดูแต่ทุนอยู่หนึ่งร้อยนะ ต้องเล่นของแล้วนะคนดูนะ เอ้ยโอ้ร้อยแปดสิบ โอ้ย เฮ้ย ยังไงเนี่ยเทพเจ้าเทพเจ้ายังไงวะ เทพเจ้า เอ้ยโอ้โหได้คูณมาอีกสามสิบเออช่วยชีวิตต่อไปอีก เทพเจ้า เทพเจ้าน้ำแข็งเทพเจ้าไฟช่วยลูกด้วยโป้งโอ้ยได้คูณมาเออได้คูณอีกร้อยนึง ช่วยชีวิตช่วยชีวิตเอ้ยยังดีต่อต่อชีวิตได้อีกนะคุณดูนะ เออ มาแล้วว่ะคนดูเหลือเท่าไหร่วะน่ะร้อยยี่ โอเค แตกนี่ผมเลิกเลยนะถ้าไม่แตกผมไปต่อถ้าแตกผมเลิกผมบอกเลย แตกหลักพันนี่เลิกแน่ๆหนีแล้วไม่อยู่แล้วโอ้โหแม่งตาแรกก็ว่าวอีกแล้ว เอ้ยเออเอ้ย เฮ้ยสี่สิบห้าคูณสิบสี่ร้อยห้าสิบเลยครับอย่างนี้ บวก ดอกเดียว ดอกเดียวเกิด ดอกเดียวเกิดสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าก็ยังได้ทุนอยู่นะเดี๋ยวไปต่อดีกว่าคนดู มันไม่แตกแบบถ้าได้กำไรสักห้าหกร้อยนี่ผมเลิกเนี่ย อันนี้มันยังได้ทุนอยู่ขึ้นเบสเลยแล้วกันนะ ไปหมุนสามสิบรอบ เฮ้ย อีเหี้ยสองที สองทีเข้าฟรีสี่ตัว เกิน อะไรมันจะขนาดนั้น โอ้โหว่าวอีกแล้ว มันติดว่าวจริงๆว่ะคนดูว่ะ ผมดูตรงนั้นเนี่ยว่าวอีกเนี่ย เออได้มาโอ้ได้น้อยอีกแล้วขอเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ สองร้อยสองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบเออยังดีว่ะแต่เบ็ดสิบนะเว้ยจริงๆอ่ะ แล้วสิบห้าหมุนเอาคิดดูอ่ะ คุณดูว่ามันจะได้อะไรอ่ะเหลือสิบหมุนเนี่ย แม่งติดว่าวจริงผมดูทรงแล้วเนี่ย ดูดีวายมามันยังไม่ให้เลยอ่ะ ห้ารอบ เฮ้ยเออได้มาอีกร้อยห้าสิบ บกเข้ามา ร้อยหกสิบ แล้วได้ฟรีมาอีกรอบหนึ่งว่ะ ไม่ต่างจากเบียดห้าบาทเลยเบียดห้าบาทได้เยอะกว่าด้วยอ่ะ นี่เบียดสิบนะเว้ย เบียดเทอร์โบ โอ้ย เดี๋ยวขอไปต่อสักหน่อยแล้วกันนะคุณดูนะ ผมเชื่อว่าแม่งมันต้องเข้าอีกเว้ย มันเข้าง่ายแบบเนี้ย ผมว่าการขึ้นเบสการเปิดเทอร์โบนี้ก็มีส่วนนะก็ดูนะ เมื่อกี้ผมขึ้นเบสปั๊บผม เปิดเทอร์โบ กดสองครั้งแม่งเข้า มีส่วนอยู่นะปั่นตั้งนานไม่เข้า เดี๋ยวจะรอบหมุนโอ้โหจับเฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไงวะยังไงวะไม่มา แถวสามนี่หมดสิทธิ์แล้วสองช่อง เงียบเลยวะ เลิกแล้วก็จบแล้วได้พันหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย ถึงถึงอันนี้แล้วถึงเป้าแล้ว มาต่อฮะ ไปเปิดเทอร์โบ เนี่ยผมบอกแล้วมีส่วนเห็นไหมเปิดเทอร์โบปั๊บกดทีเดียวมาเลย ไอ้เหี้ย ผมบอกแล้วแม่งมีส่วนจริง ก่อนหน้านี้ก็สองทีเนี่ยทีเดียวมาเลย เอา ลุ้นให้มันแตกก็พอคนดู เออโอ้โหทำไมวายไม่ถึงแถวสุดท้ายเลยวะ ไอ้ห่าเอ้ยได้ร้อยเดียว ทำไมไม่ต่อวะ เออได้อีกเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบ โอ้ อย่างนี้สิวะ เหลือหกรอบเออรอบนี้น่าจะไหลถึงพันอยู่นะเขาดูนะ ดูแล้ว หกรอบมาลูกโอ้โหคูณสิบลูกคูณสิบ โอ้โหได้ไม่ได้คูณสองถ้าได้แค่คูณสองวะ คูณสิบไม่เข้าวะ คูณสิบลูกคูณสิบอูเหลือสามรอบอ่ะ ไม่น่ารอดแล้วกูว่า เฮ้ย โอ้โหรอบสุดท้าย โอ้ยเหี้ย ได้ห้ารอบสิบสอง เข้าสามรอบจ่ายไม่ต่างกันเลยนะจะสิบห้าหมุนจะสิบสองหมุน สิบหมุนพูดผิด โอเคครับก็ ขอเลิกเลยแล้วกันนะเล่นแบบไม่โลภนะครับผมก็ มันไม่แข็งนะครับเกมแต่ว่ามันไม่จ่าย <laughs> มันจ่ายแหละแต่มันจ่ายไม่เยอะนะก็โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับ เอ้ย เฮียก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะเออเฮียลืมสรุปนะครับก็พกทุนมาสี่ร้อยนะ มีกำไรก็ประมาณแปดร้อยนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผม ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้นะ ก็สำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย